ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งแรกที่จอยจะไปสวนเพื่อนๆ ขนสัมภาระเต็มรถเลย รถเข็นพวกแชร์พวก โอ้ยหลายอย่าง จะไปสวน เอามะระไปลงดินสักหน่อย มะระแตงกวา แล้วก็มะระหวาน ดี เท้าก็ยังไม่ได้หายนะคะ อีกนานก็จะถอดเฝือกอันนี้จ้ะทุกคน สวนจ้ะทุกคนครั้งแรก ที่กลับมาสวน เท้า
Been down here for a long time, love.
โอ้ มั่นนะเนี่ย ประมาณ1 เดือน ครบ1 เดือนละ จ้ะแล้วจอยก็จะต้องเดินเข้าไป เอารถไปจอดตรงนั้นไม่ได้เพราะว่า จอยลงจากรถไม่ได้ แล้วทุกคนลงลำบาก แอนดี้ก็จะไปเปิด ประตูสวนรอจอยจ้ะแล้วก็จะมาขนของ จอยก็ต้องเดินเข้าไป ใช้รถคุณย่าโจรนะจ๊ะนะเหนื่อยก็หยุดนั่งแต่ว่าจอยต้องเอาพลาสติกเนี้ย คลุมขาก่อนเดี๋ยวมันแรงเดี๋ยวอะไรเข้าไปในเฝือกมันจะคันจ้ะมันจะคันมันจะ ทำให้จอยแบบอยู่ไม่เป็นสุขมันจะทำให้จอยอยู่ไม่เป็นสุขคัน อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเอารถเข้าไปได้ไหมเอารถแต่มันเข้าไปได้แต่ตอนที่จอยจะออกจากรถมันเปิดประตูกว้างไม่ได้จ้ะแล้วจอยก็ ทุลักทุเลอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะทางมันแคบ ทางเข้ามันแคบ ขนาดตอนที่แบบว่า เท้าไม่หักก็ยังทุลักทุเลเลยทุกคน จะเดินมาถึงสวนได้ทุกคนโอ้รกมาก รกจริงๆหญ้าเต็มเลยเนี่ยจนจะไม่มีที่นั่ง แหน่ งามไหม ดูหญ้ารกจ้ะทุกคน นู่นนะ รกมาก จอยคิดว่าจอยมาวันนี้จะไม่มีใครมานะก็เพื่อนเพียนดี้ก็มาอีกแล้วมาจอดรถขวางเนี่ยเร่งอยู่เนี่ย มีหมาด้วยหมานี่ก็เราไม่ค่อยชอบหมาตัวนี้เพื่อนๆมันเหมือนกับ มันไม่รู้ มันแบบ มันเห็น เราไม่ได้วิ่งมาแล้วมันก็จะไม่ยอมหยุดอ่ะมันเหมือนกับหมาติดสัตว์อ่ะเพื่อนๆ จอยยังจะว่าจอยจะเอามะระ กับฟักแมวเนี่ยปลูกตรงไหนเนี่ยดูที่ทางเข้าก็นั่น ดู ดอกไม้สีแดงของจอยสวยไหมทุกคนนู้นน่ะ ดอกโบตัน จอยเอาพันธุ์มาจากบ้านแม่ย่าจ้ะสวยนะมีดอกเดียวอะ ทุกคน
I'll just go move car.
รกมาก
See you in a minute.
ซี รกไหม กุ้ยช่ายปีนี้ไม่งาม ไม่ถึงน้ำ ไม่ได้มารด ทุกทีจะงามจ้ะ ผักจอยก็นู่น โตหมดแล้วจนจะออกดอกหมดแล้วในกระถาง เนาะ
จอยก็จะขุดหลุมปลูกใส่ในกระถางนี่แหละจ้ะทุกคน เพราะว่าจอยไม่รู้จะบอกพี่แอนดี้อ่ะ ปลูกตรงไหนเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยปลูกเนาะ จอยก็จะบอกเขาเนี่ยชี้สั่งกันเนี่ย เนี่ยจ้ะ จอยก็ จะให้เขาปลูกในนี้ ปลูกฟักแม้วจ้ะหรือมะระหวานนั่นแหละก่อน เนาะ ปลูกลงดินไปได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่ว่ากันจ้ะนะ เพราะเราทำอะไรมากมายไม่ได้ เนาะ เพราะว่าเห็นมันเราเพาะมันมาแล้วเพื่อนๆ เราก็อยากแบบว่าลองดูเผื่อมันจะได้กินนะ เราก็ปลูกลงตรงนี้จะให้มันเลื้อยตรงขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะเลื้อยไปตรงไหนก็ปล่อยมันจะเลื้อยตามพื้นก็ปล่อยให้มันเลื้อยไปจ้ะ นะมันจะเลื้อยไปตรงไหนปล่อยให้มันไปปีนี้ ตามใจผักเลยจ้ะผักอยากจะเลื้อยไปตรงไหนให้เลื้อยไป ตอนจะเก็บก็ค่อยมาแหวกหาเอานะปลูกให้มันเลื้อยกับพื้นเนี่ย คงไม่ได้มาทำคงทำค้างให้มันแล้วเพื่อนๆ นะขาจอยก่อนจะหายก็เฮ้ย ผักมันเลื้อยไปถึงไหนละ มันก็แบบสายเกินไปที่เราจะมาทำค้าง ถ้าทำค้างก็ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยจ้ะ นะจะมาทำตอนที่มันเลื้อยยาวไปทั่วนี้ก็ไม่ใช่นะจ๊ะจอยบอกพี่แอนดี้ถอนเพราะว่านางบอกว่านางมานางรดหมดเนี่ยนะนางบอกว่านางรดในตรงที่นางถอนนะต้นหญ้า นางรด ผักไม่ผักน่ะนางให้น้ำนิดเดียว แต่นางรดต้นหญ้าต้นที่ว่าหญ้าที่ว่าจอยแบบ ไม่ต้องการมันเพื่อนอุ้ยนางรดนางบอกนี่ฉันก็รดนี่ฉันบอกอันนี้อย่าไปรดนะที่หลังมันไม่ใช่ผักมันหญ้า ฉันมีแต่จะถอนทิ้งเธอจะไปรดฉันไม่รู้เนาะเขาก็ไม่รู้จริงๆกับเพื่อนๆเขามานี่เขาเห็นเป็นต้นอะไรอยู่ในสวนเขาคิดว่า กลัวเราด่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> สงสัยจอยกลัวจอยด่าเพื่อนๆเนาะนางก็เลยแบบว่ารดหมดเลยต้นยงต้นหญ้างามงามไหม แต่พาผักจอยพวกกุ้ยชงกุ้ยช่ายจอยอะเหลืองเอาเรื่องเอา คือไม่รดต้นกุ้ยช่ายให้จอยน้ำไม่เพียงพอเพื่อนๆนะเล่นรดแต่ต้นหญ้าเนี่ยถึงว่ามาสวนเนี่ยไม่พอครึ่งชั่วโมงกลับละจอยมาสวนเนี่ยอย่างต่ำจอยมาเนี่ยรดน้ำนะเพื่อนๆรดน้ำ รดน้ำเนี่ย นะหลายชั่วโมงนะ3 ชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ พี่แอนดี้มาไม่พอ20 นาทีกลับบ้านฉันรดมาแล้วฉันให้น้ำเต็มที่เลยหนูนะไปขี้โม้เราให้เราฟังอีกนะเพื่อนๆนะไอเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคงไม่เต็มที่แน่แหละไป20 นาทีแล้วกลับมาอย่างนี้มันจะเต็มที่ยังไงผักฉันต้องเยอะในสวนทางไหนจะต้นมงต้นไม้นะต้นมงต้นไม้ดอกมงดอกไม้ผักเผือกเนี่ยมันมีอยู่หลายจุดเพื่อนๆพี่ขี้โม้ให้เราฟังทุกวันนะถ้ามารดเนี่ยโอ้ฉันรดน้ำให้เธออย่างเต็มที่เลยผักเธอนี่อิ่มน้ำแน่ฉันรดแม่นอยู่แล้วตอนที่เห็นรดเพื่อนๆได้เปิดสายยางอะแล้วก็ฉีดอยู่บนฟ้าให้มันลอยเป็นละอองลงมาเหมือนฝนตกอะ น้ำมันก็จะหล่นใส่แต่ใบใช่ไหมล่ะมันไม่ไปถึงไอ้ตรงโคนต้นไม้ไง เออ ไอ้ตรงโคนต้นมันก็ดินแห้งแห้งจอยบอกว่ารากมันต้องการน้ำไม่ใช่ใบมันต้องการน้ำส่วนใหญ่เอารดอย่างเงี้ยรดตรงโคนให้เยอะที่สุด นางก็ I know I know ฉันรู้ฉันรู้รู้ตลอดอะบอกอะไรก็รู้รั้นไง นี่ให้เขาปลูก ถ้าเขาปลูกนี่แหละเพื่อนๆมันจะไอ้นี่ มันจะได้กินผล ครั้งแรกที่พี่แอนดี้ปลูกผักให้เนี่ยนะขุดดินบอกว่าขุด นางขุดอะนางขุดอะไม่ถึงสองข้อนิ้วมือเราอะเพื่อนๆจอยบอกให้มันลึกอีกลึกมากๆเลยอย่างเงี้ย deep อะ นางก็ทำตามอยู่ บางทีก็เกือบหยุมหัวกันอยู่เพื่อนๆนะ เกือบหยุมหัวกันอยู่บางครั้งบางทีแต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังอะคือแบบ ก็มีการแบบไอ้นี่กันอยู่นั่นถือไปละเออบอกให้ตัดตรงนั้นละนะตรงเนี้ยเราต้องบอกเขาเพื่อนๆนะถ้าเราไม่บอกเขาเขาไม่รู้เขาไม่เคยทำสวนไงอย่างที่จอยบอกเพื่อนๆแหละเดินไปรับเมียกลัวเมียล้มเมื่อกี้นี่มันแบบว่า มันไม่ดีอะเพื่อนๆนะถ้าจอยไม่เดินอย่างเงี้ยนะจอยก็ เดินมาไม่ได้เพื่อนๆนะแต่รถตัวนี้มันต้องแบบที่เสมออย่างเดียวจ้ะ เออวางแล้วนางก็เอาถุงใส่ให้จอยถุงนี่คือว่าเอาถุงแบบกันน้ำกันฝุ่นเข้าไปในเฝือกมันเดี๋ยวมันจะคันจ้ะทุกคน นี่แหละจ้ะ ครั้งแรกเขาหนึ่งเราก็บอกให้ถอนไอ้ที่ต้องถอนนี่ต้นไอ้นี่เยอะเยอะเพื่อนๆต้นผักเสี้ยนฝรั่งแต่ว่าจอยจะใช้พื้นที่มันจอยก็เลยบอกให้พี่แอนดี้ถอนถอนแล้วก็ขุดจะเอาแตงกวาจ้ะแตงกวาก็ออกลูกแล้วนะที่อย่างที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละ ถ่ายให้ดูในคลิปที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ต้นเล็กๆออกลูกออกลูกออกดอกกันนะเพื่อนๆนะ จอยก็จะให้พี่แอนดี้เขา ขุดตรงนี้แหละมันจะเลื้อยไปตรงไหนก็ปล่อยให้มันเลื้อย จอยบอกอย่างนี้ ขุดไปเลยปลูกไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ปลูกตรงนี้จะไปปลูกตรงไหนไปปลูกตรงข้างหลังจอยก็ไม่ได้เพื่อนๆหญ้ารก ทีนี้ไอ้อะไรนะไอ้ตัวทงตัวทากอ่ะมันก็จะสนุกกินแตงกวาใหญ่สินะเราก็บอกว่าปลูกตรงนี้แหละถ้ามันอยากจะเลื้อยขึ้นตรงที่ว่าไม้เห็นไหมตรงนั้นนะ ปะปนกับพวกมะระพวกฟักแม้วอะนะ มะระหวานอะมะระจีนมะระหวานอะก็ให้มันแบบว่ากลมเกลียวกันเป็นซุ้มอยู่ตรงนี้เอาถ้ามันจะเลื้อยถ้ามันไม่เลื้อยก็ปล่อยให้มันเลื้อยไปไหนก็ไปเถอะ เออแย่งกินกับพวกตัวทงตัวทาสเอาทุกคนจากนั้นจอยก็จะไปนู่นแหละไปดูผักในบ้านผักอุโมงค์จากทีนี้ทุกคน
โตหมดแล้วทุกคน เตรียมตัวจะเก็บวันนี้จอยจะเก็บอยู่จ้ะ เราจะเอา มะระ มาใส่ตรงนี้สักกระถางสองกระถาง ผักชีก็งาม เดี๋ยวจอยจะตัดคะน้าก่อนจ้ะทุกคน
All
Put in the next to the tree.
All the pots.
Yes, please.
You pleased with them, John?
Yes, I need to cut that also.
But I need to put some minute and put in there and bring scissor and bag for me. Oh my good body, my goodness.
Oh, no, told you. One more pot.
Mm-hmm.
Them flowers are coming up nice and all, aren't they?
Put back. That's enough.
Right, what now? Cushions.
Blanket, scissor and bag where cut vegetable. Thank you.
จอยก็บอกพี่แอนดี้ไปเอาพวกกรรไกรพวกถุงเนาะแล้วก็เอาผ้ามาปูจ้ะจอยจะได้นั่งตัดง่ายๆแล้วก็เอาหมอนมาให้จอยเทินเท้าจ้ะ พี่แอนดี้เขาก็ทำให้นั่นเอาหมอนมา2อันเพื่อนๆนะจอยก็จะวางเท้ากับหมอน แล้วก็ใช้ก้นกระตุ้งกระตอดนะขยับนั่นแหละจ้ะคำว่ากระตอดก็คือ ขยับตัวแบบ ตัดไปอะจ้ะทุกคนนะทำได้ที่เราทำทุกคน นั่นแหละจอยก็บอกพี่แอนดี้พี่แอนดี้บอกว่าเธอจะให้ฉันทำอะไรต่อจอยบอกว่าไปรดน้ำต้นไม้จ้ะ นะ เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาก็รดน้ำต้นไม้ ในบ้านผักอีกหลังหนึ่งอะจ้ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า